Water Tiger Turtle Tiger Turtle Tiger Turtle Elephant Carrot Elephant Carrot โอเค
ให้น้องเลือก
อันนี้คือ Elephant Duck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  Elephant
จ้าเอ๋ พี่ที่นั่งดีๆจ้าเอ๋ เอ๋ จ้าเอ๋พี่ที่ปล่อยน้องเลยค่ะ เอ๊
อันนี้คือช้าง elephant อันนี้คือ อะไรนะเป็ด เป็ดนะคะนี่คือเป็ดนะคะ Elephant เป็ด ไหนอะแล้วไหนอะ Elephant แล้ว carrot carrot
Corn แครอท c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 orn แครอทอันไหนแครอทแครอทแครอท แครอท แครอท ไหนแครอท อืม อืม มาเล่นผักกันดีกว่า Corn แครอท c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 orn แครอทอันไหนแครอทลูกแครอท แครอท แครอทหยิบเลย แครอท แครอท อ๋ออันนี้เหรอเก่งมาก good job เอามาอีกรอบนะ Corn แครอท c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 orn อันไหน corn.
Corn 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 อันนี้เหรอ corn good job ได้ได้ได้ บึ้งบึ้ง ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ ตบมือแปะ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  อืม อืม
น้อยหนึ่งเย้ เย้
ป้าป้าป้าซื้ออะไรหมวกกันกระแทกให้หนูล่ะคะ <laughs> อุ่นใจขา หนูนั่งดีๆนะคะอุ่นใจขาหมาม่าไม่ได้จับหนูนะคะอุ่นใจขา อุ่นใจขา อุ่นใจจ๋า <laughs> ป้าป้าซื้ออะไรหมวกกันกระแทกให้หนูล่ะคะ อุ่นใจจ๋า อุ่นใจจ๋า อุ่นใจจ๋ากินหูกระต่ายทำไมล่ะคะอุ่นใจขา อุ่นใจอุ่นใจจ๋า <laughs> อุ่นใจจ๋า หนูนั่งได้แล้วค่ะหนู <laughs> หนูนั่งได้แล้วค่ะ อุ่นใจจ๋า อุ่นใจจ๋า เฮ้
<laughs>
อุ่นใจจ๋า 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 อันไหนอ่ะ จริงจริงจริงอุ่นใจจ๋าอะไรเนี่ยเนี่ย นี่นี่นี่อุ่นใจจ๋า อุ่นใจจ๋าเนี่ยเนี่ยเนี่ย อุ่นใจจ๋าอุ่นใจจ๋า อุ่นใจจ๋าอุ่นใจจ๋าอุ่นใจ ใจจ๋า อุ่นใจจ๋า อุ่นใจจ๋า อุ่นใจจ๋าดึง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 นี่น้องไม่มีแรงงูใจหนูไม่มีแรงเหรอลูกวะวันนี้ นะลูกอ่าหนูไม่มีแรงเหรอ น้องไม่มีแรงแล้ววันนี้ อุ่นใจจ๋า อุ่นใจจ๋า อะลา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 บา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  ตะตะไออุ่นใจจ๋าไออุ่นใจจ๋าดูน้ำลายไหลแล้วน้ำจิ้ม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  อุ่นใจจ๋า อุ่นใจจ๋าอุ่นใจจ๋า อุ่นใจจ๋า อุ่นใจจ๋า อุ่นใจจ๋าอุ่นใจจ๋าอุ่นใจสู้สู้อุ่นใจสู้สู้อุ่นใจจ๋าอุ่นใจอุ่นใจจ๋ากุ๊ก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 อุ่นใจจ๋ากุ๊ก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 หนูยอมแพ้แล้วค่ะมาม่ากุ๊ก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 อุ่นใจจ๋า อุ่นใจจ๋าทำอะไรลูกหนูทำอะไรแกอุ่นใจจ๋าอุ่นใจจ๋าอุ่นใจจ๋ากุ๊ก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 
แล้วเจ๊เจ๊ตู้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  มือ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 แม่จับมือพี่เชีย
อืม
เย้เย้ ยังอีกยังอีก ยังอีกยัง ทำไมร้อนแขน
อืม
ก็ว่า
เอ๊ะ น้องไม่สบายลูกอุ่นใจจ๋า
ทำไมแขนร้อนยัง ยัง ยังรู้อ่ะยังเจ็บ
ชี้ไม่ให้น้อง คุยกันอะไรลูก น้องคุยกันอะไรอะ <laughs> สวัสดีค่ะ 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 <laughs> สวัสดีค่ะ
เอ้ย
ดูอะไรดูพี่ชี้เหรอคะ
แกทำข้าวดัดดัด หนูเดี๋ยวแล้วนะคะที่ชิวหนู เออ
คุณใจจ๋า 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 คุณใจจ๋าคุณใจจ๋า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  คุณใจจ๋า เก่งมากเลยค่ะคุณใจจ๋า คุณใจจ๋าเก่งมากเลยค่ะจ้าเอ๋ อาจ้าเอ๋ลูกอาจ้าเอ๋ เก่งมากเลยค่ะคุณใจจ๋าคุณใจจ๋า ใจจ๋าจ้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 า จ้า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  จ้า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  ไอ้จ้าจ้าไอ้จ้าจ้าไอ้จ้า เก่งมากเลยค่ะ ใจจ๋า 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 คุณใจจ๋า ใจอยู่ไหน อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะสุขสบายดีหรือเปล่าอุ่นใจจ๋าอุ่นใจจ๋าไอ้ยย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 อุ่นใจจ๋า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  มองอะไรเนี่ยอุ่นใจมองอะไรเนี่ยฮะ
พอได้แล้ว
อุ่นใจจ๋าไอ้ยะไอ้ยะอุ่นใจจ๋า อาจารย์เออุ่นใจจ๋า อุ่นใจจ๋า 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 อยู่ไหนอุ่นใจอยู่ไหน อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะอ่ะคว่ำเร็วคว่ำเร็วลูก อ่ะติ๊ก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  อ่ะติ๊ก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  อยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือเปล่าสุขสบายดีหรือเปล่า ดินดินดิน ดินดินดิน <laughs> อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ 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 กินหัวเห็ดอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะลูก อามัมมัมมัม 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 อามัมมัมมัม
เราต้องมีแต่ไม่โดยลูกนู่นเราต้องมีแต่ไม่รอจุกงานเราต้องมีแต่ไม่รอชอมาทำไมถึงไม่จบนอน จบ มาริจาทำไมต้องทำเรามีลูกตัวนี้เห็นไหมว่าเราอยากมี ทำไมเราต้องมีล่ะฮะ เราต้องมี
อุ่นใจอยู่ไหนอุ่นใจอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ
นี่ อยู่
อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือเปล่า
นี่ค่ะ ได้เล ย พูดได้ได้อยู่เลย แอฟริกาแอฟริกาเลย
อุ่นใจจ๋า อุ่นใจจ๋า
เฮซามาทามีต้องหุ่นใจคนเดียวละโจโย่เซโยโบยิคาโรในมอมเอ็มอายูเก
อยู่ไหนอุ่นใจอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือเปล่าสุขสบายดีหรือเปล่า
อยู่นี่
ลาลาลา
โอเคไหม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  เอ๊ ตั้งใจกินนมนี่ค่ะ ตั้งใจฟังกินนมตั้งใจสู้สุด เอามา เอามาชิอาชิอะอาชิอยากให้มันลาเลย
ใจจ๋า
ชิ
อุ่นใจจ๋าจ้าเอ๊ะพี่อาชีอุ้มหนูอยู่จ้าเอ๊ะจ้าเอ๊ะ จ้าเอ๊ะ อาจ้าเอ๊ะ พี่อาชีอุ้มหนูอยู่ อาจ้าเอ๊ะ อาจ้าเอ๊ะ อุ่นใจจ๋า
อ่า อ่าดูนะ
อุ่นใจจ๋า
นะ
อุ้มน้องดีๆเลยลูกอุ่นใจจ๋า อุ่นใจจ๋า น้องตกใจ คุยแล้วตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กเยอะอย่างนั้นตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก อ่ะหนูจะคุยอะไรหนูคุยอะไร หนูจะคุยอะไร หนูจะคุยอะไร คุยต่อแล้วคุยต่อแล้ว คุยต่อแล้วลูก อาตาเอะอาตาเอะอาเบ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  อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาบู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  อาบูบู อาลูกขนุนนะ อาลูกขนุนนะ อามูอามูบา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 อาจารย์เอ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 เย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 อาบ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 า อาจารย์เอ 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 หนูใส่ชุดน้าเกมกับน้าเจนแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ซื้อให้หนูนะคะ